มะระแม่นบ่ครับ
มะละ
ปลูกกี่วันแล้วเนี่ย
เออมันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่
โอ้ลูกใหญ่แท้เนาะ ยี่สิบเจ็ด
เดือนไอ้ ธันวายี่สิบเจ็ดธันวา
ยี่สิบเจ็ดธันวา มกรากุมภา จะเข้าสามเดือนแล้วเนาะ
ยังเพิ่งได้ห้าสิบกว่าวันมานี่ยังไม่
ยัง สองเดือน
เออ
โอ้
ยังไม่ถึงสองเดือนเลย
เอาผมนับเลขผิดนี่
อ๋อก็
อันนี้อันนี้ลูกใหญ่เนาะครับเนาะ
เออมันใหญ่เลยเนี่ย
ครับลองลองลองจับโชว์นะครับซ้ำซ้ำแขนบ่โอ้ เก็บได้ยังเนี่ย
ก็รุ่นรุ่นนี้นะแต่ว่ารอโมเหมือนกันเขานั่นมันใหญ่กว่านี้
ครับผม
เอาอย่างซีไส้ยังมีเลยมันจะใหญ่ไปอีก
ครับ อืมลูกสวยดีเนาะ ดูแลรักษาดีเนาะครับเนาะ สวยดีมะระแม่นบ่ครับ มีสายพันธุ์บ่ หรือว่า
มะละจีน
มะระจีน
เอ
โอ
อของ
้
สอนแดงเขา
ครับผม
มันสอนแดง
อืม มะระ
เก็บแหนงไม่ทันคนงานจะเข้าพรุ่งนี้
มื่นมื่นเก็บบ่หรือเก็บตอนไหนครับ
บอเจ็บแหนงไอ้จับแหนงคันเนี้ยยัง ยังไม่พอเจ็บ
ยังไม่พอเก็บ
ต้องใหญ่กว่านี้ก่อน
โอ้ครับผม อายุจริงๆมันจักจักจักเดือนเก็บได้
ธรรมดาสี่สิบถ้ามันงามก่อน นั่นบาง นั่นก็สี่สิบห้าวันห้าสิบวันนี่ ไม่เกินนี้
ครับสี่สิบห้าวันแต่นี่มันหาสิบวันแล้วเนาะ
ห้าสิบวัน
ประมาณ แล้วลูกมันมันโตบ่ซ้ำกันเนี่ยก็คือว่าเฮาเฮาเก็บลูกโตก่อนแม่นบ่ครับ
อ๋อเขาก็เต็ดตัดแต่ลูกโตแล้วลูกมันพอไปตลาดแต่ลูกน้อยมันก็ใหญ่ขึ้นมาอีก
อ๋อมันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยเก็บ
อ่า
เก็บขายได้จักรุ่นหรือว่าเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
จนกว่า จะหมดโอ้ครับผม สภาพอากาศเกี่ยวบ่ร้อน
เกี่ยว
เกี่ยวเนาะ ให้ผลผลิตบ่ดี
ถ้าดินฟ้าอากาศดีมันก็ได้ดี
ครับผม
ถ้าดินค้าวิปริตพืชพับเบิดก็มี
โอ้
เอาห้าสิบกับมันบ่ได้
ครับผมอืมอืม
พวกนี้เอาห้าสิบกับมันบ่ได้
ครับ แต่ก่อนเคยขายโลจักบาทครับที่เฮ็ดมา
แล้วแต่ท้องตลาด
แล้วท้องตลาด อืมครับครับ
จังว่า บ่ต้องได้หลายหรอกแค่ เอาไปส่งเขาได้ถุงละร้อยก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วเนาะ ครับผม
ถ้า ได้ร้อยก็ดีแล้ว
ครับ
แต่มันยันถึงสองร้อยกว่าถึงสามร้อยก็มี
ในการเฮ็ดแปลงก็คือต้องเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ครับ
อันใด
เฮ็ดเฮ็ดแปลงเฮ็ดแปลงไอ้ มะระต้องเฮ็ดอย่างงี้เฮ็ดข้างมันน่ะเนาะ
นี่ชี้แหละ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นคือจังซุ่มแม่นบ่ครับแล้วก็เอาเอ็นมาขึงบ่
อืม นี่ไงที่เอ็นนะ
อืม ครับผมเอาเอ็นมาขึงเนาะ ก็แสดงว่าต้องใช้แรงงานเยอะนะเนี่ย
กับว่าเท่าไหร่เช็คกันเองเอาแหงกัน
อ๋อ เฮ็ดกันเองเนาะครับเนาะ
มันเอาห้าสิบอะไรกันถ้าแทมโดนราคา
ครับผม
มันก็คุ้มถ้าไม่โดนราคาถ้าเอาคนงานมาลงอย่างเดียวเจ๊ง
อืมเจ๋ง
หมดตัวเลย
ครับผม
ไม่มีอะไรต่อเลย นี่เราเอาไม่ทันจริงๆเพิ่งเอาคนงานมาช่วย
ครับครับครับโอ้งามงามงามยัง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 นี่เป็นเป็นหยังครับนี่เหลืองๆนี่
แมงวันทองต่อย
แมงวันทองต่อย
นี่นี่นี่มันปล่อยลูกมันใส่แน่เนี่ย
ไหนไหน ครับผม
เนี่ย
โอ้เน่าไปเลย
เน่าเป็ดทิ้งอย่างเดียวเผา
โยนทิ้งเลยเนาะ
สม แมงวันทองต้อยบ้าน
ครับผม อืม
นี่ตัวผู้เนี่ย
ครับ
ก็มีผสมบ้าง
อากาศร้อนเยอะก็บ่ดี